สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถอนโฮเรนโซเนาะ ถอนหญ้านะคะ ถอนหญ้าโฮเรนโซเนาะทุกคน แต่วันนี้คงถอนไม่เสร็จหรอกค่ะ เพราะว่าอากาศหนาวมากค่ะ หนาวมากๆเลย ขึ้นมาต้องมีเวลาเป็นสองชั่วโมงนั่นแหละทุกคน อากาศหนาว หนาวค่ะจมูกไข่กระแดงหมดแล้ว โอ้ย ช่วงนี้ก็ยังคุมผักไว้อย่างนี้อยู่นะคะ ทุกคนเนี่ย คนก็ต้องการมุ้งนะคะ ก็ต้องการผ้าห่มใช่ไหมคะ หน้าหนาว ผักเหมือนกันค่ะ เขาหนาวมากก็ไม่เจริญเติบโตเนี่ยเห็นไหมคะ เดี๋ยวเพนจะพาเดินชมเนาะ อ่า ก็ต้องคุมไว้ ถ้าไม่คุมเขาก็เจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่นะคะ ทุกคนก็จะประมาณนี้เห็นไหมคะ คุมไว้หมดเลยค่ะ เนี่ย อันนี้ถั่วก็ต้องคุมไว้อย่างเงี้ย คุมไว้นะคะ ทุกคน ป้องกันลม ลมหนาวมาก็ผักก็ไม่เจริญเติบโตเนาะ อ่า ปลูกผักหน้าหนาว ส่วนมากก็จะมีพื้นที่ว่างนะคะ ทุกคน เพราะว่าหน้าหนาวปลูกอะไรไม่ค่อยได้ค่ะ ทุกคน ก็จะอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ย มีแต่มุ้งใช้มุ้งคลุม มุ้งก็แพงแพงนะทุกคน มุ้งแพง เดี๋ยวจะพาเดินไปดูดอกอุแม่เนาะ ขอปิดผ้าปิดจมูกนะทุกคน เพราะว่าโดนอากาศ อากาศตอนนี้เย็นมาก สี่โมงเย็นเนาะที่ญี่ปุ่นเนาะ ก็จะหนาวหนาวด้วยค่ะ อันนี้กำลังเป็นดอกเห็นไหม ดอกบ๊วย เนี่ยทุกคน เขากำลังจะเป็นดอก เนี่ยถ้าดอกอันนี้ต้นนี้สวยมาก สวยทุกปีเลย กำลังจะเป็นดอกบาน เนี่ยเนี่ยต้นเล็กๆเห็นไหมกำลังจะบานสวยเลยทุกคนเนี่ย กำลังจะบาน อันนี้ดอกบ๊วยนะคะ ต้นบ๊วย ดอกบ๊วยจ้ะ นี่ เป็นดอกเขาจะออกดอกก่อน พอออกดอกเสร็จแล้วจะเป็นใบเป็นใบแล้วก็มาเป็นอะไรนะ มีลูกนะ มีลูกจ้ะ อันนี้บ๊วยอีกพันหนึ่งจะเป็นสีชมพู สีชมพูจะออกไวกว่านะทุกคน จะไวกว่าสีขาวเนาะ นี่สีชมพู นี่ต้นสีชมพูแต่ว่าปีนี้ไม่ดกเลยค่ะ ไม่ดก แต่ต้นสีขาวน่าจะสวยกว่าค่ะทุกคน เนี่ย สีขาวตรงเนี้ยน่าจะสวยกว่า เดี๋ยวพอเขาบานมากๆจะมาถ่ายให้ดูนะคะ แต่ว่าถ่ายหน้าริตะไปแล้วแหละ <laughs> อันนี้ถ้าเป็นหน้าหน่อไม้นะทุกคนเนี่ยเห็นไหมป่าหน่อไม้มีแต่หน่อไม้ทั้งนั้นเลยนะ เยอะแยะเลยค่ะ กินไม่ทันหรอกค่ะหน่อไม้เยอะเกิน เยอะมากๆเลยค่ะ โอ้ เป็นสาวจมูกแดง คุณคุณน้าจมูกแดงแล้วค่ะ อากาศหนาวมาก นี่อากาศหนาวเขาก็จะไม่โตเนี่ยเห็นไหมโฮเลนโซอีกพันหนึ่งทุกคน ก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย อากาศหนาวผักก็จะเป็นราบดินนะคะ เขาจะไม่เขาจะไม่ชันขึ้นเนาะเขาจะเป็นเนี่ย นอนราบดินอย่างเงี้ยทุกคน เขาจะไม่โตขึ้นนะ เออ อันนี้คือเขาไม่ได้คุมมุ้งเนาะ แต่ของเพนคุมมุ้ง ไม่คุมมุ้งเขาก็จะโตเนี่ย อันนี้ลมพัดออกนะ ไม่ใช่เพนเปิดนะเนี่ย ลมพัดวันไหนก็ไม่รู้ทุกคน ก็เลยเป็นแบบ ไม่นี่เลย อันที่ไม่คุมเห็นไหมจะบานออก จะบานออก โอ้ย ปลูกขึ้นมาปลูกผักชีค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกคน คลิปนี้ก็พามาทำสวนค่ะทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตผัก เดี๋ยวลงขอลงผักชีก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย